สวัสดีครับ พบกับ รายการ ครูแว่น Tec40dive รายการเพื่อคนดำน้ำนะครับ วันนี้ห่างหายกันไปนานเนาะ มีเวลาก็จะหยิบมาถ่ายกันกันแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไรดี คนดำน้ำ Weight Belt แล้วกันครับ คุยกันเรื่อง Weight Belt Weight Belt ก็คือบางคนก็เรียกสาย weight นะครับ ส่วนผมจะเรียกติดปากจะสอนนักเรียนเสมอว่า มันคือ weight belt ทำไมต้องทับศัพท์ ก็ หนังสือเนาะ manual ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เวลาไปอ่านไปขยายความรู้ต่อเนี่ย มันก็จะได้แปลง่ายนะครับ หรือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็ อะไรนะ เข็มขัดตะกั่ว เข็มขัดที่เอาไว้ใส่ตะกั่ว นะครับ ตะกั่วก็มีเอาไว้ถ่วงใช่ไหมเวลาให้เราลงไปในน้ำ ทีนี้ล่ะ ก็เคยมีการ adapt เหมือนกันนะที่เราก็เอาหัวอะไรมาก็ไม่รู้มาใส่สาย ส่วนใหญ่สายที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็นสายตาม ที่เขาใช้ตามไซต์งานไซต์ก่อสร้างอะ ความกว้างของมันอะก็ได้2นิ้วเหมือนกัน แต่ความนิ่มของมันอะ มันจะนิ่มกว่า เพราะนั้นพอเป็นสายแบบนั้นอะสมัย เอาสาย weight belt เนี่ยมา modify กันนะครับ มันก็จะได้สาย weight belt ที่นิ่ม อาจจะเป็นสายแบบเขาเรียกอะไรไอ้สายดึงลากอะ หรือสาย belt ของรถยนต์ไม่ได้ก็นิ่มไป ถ้าเป็นสาย weight ของ การดำน้ำเลยเนี่ยมันก็จะมีความหนาครับ เวลาเราตั้งมันก็จะไม่ล้มมันจะไม่นิ่มครับไอความแข็งแรงแนวตั้งของมันน่ะมีไว้รับตะกั่วครับ เพราะตะกั่วมันมีน้ำหนัก ตะกั่วมันก็เอาไว้ถ่วงเราลงน้ำนะครับ จะไม่ลงลึกในรายละเอียดนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การประกอบ หัว belt buckle เข้ากับสายนะครับ belt buckle ในตลาดมีรูปแบบเยอะแยะมากมายครับ มีหลายแบบเลย สิ่งที่ต่างกันก็คือ รูของมันฮะ รูของมันสังเกตว่าจะมีรูที่เป็น รูแนวนอนอะที่เป็นแนวนอนเป็นขีดๆอะ3รู นะครับ แต่ละยี่ห้ออาจจะวางตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นพอวางตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน ก็อาจจะมีวิธีประกอบที่ไม่เหมือนกัน แต่มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ หลักการไม่ได้ยากอะไร ก็ต้องลองทำดูฮะ ลองหยิบ weight belt ของที่บ้านมาดู มันใส่ได้หลายวิธีนะครับ มันจะมีรู3รูนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่ให้ นะครับ ว่า เราจะใส่แล้วมันควรจะเป็นยังไง เราจะใส่แบบวิธี เสียบเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้สายมันเปลือยไปอย่างนั้นเลยก็ได้ครับวิธีนี้ผมก็ใช้เหมือนกันหรือเราจะเก็บสายให้มันเรียบร้อยก็ได้ครับ ถ้าเราเสียบสายเปลือยออกไปเลยเนี่ยให้สายมันทะลุไปอีกด้านหนึ่งเราสามารถปรับสาย ให้ได้ในตำแหน่งที่เราต้องการก่อนนะครับแล้วถ้าเราอยาก จะเลื่อนตรงนั้นมันเข้ามาก็ทำได้ครับ เราก็ปรับมันได้เนี่ยนี่คือร้อยให้ดูแบบทั้งสองวิธีนะครับรูปมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีสาธิตให้ดู ผมลองทำ คลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับว่า ถ้าเราจะ ใส่ weight belt ประกอบมันเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูที่มัน3รูที่มันเรียง ชิดๆกันนะครับดูนะเนี่ยรูที่กันรูที่1รูที่2รูที่3อันดับแรกครับ เสียบมันลงไป เสียบมันลงไปที่รูที่1วับให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการเสียบไปก่อน งัดขึ้นมาครับใส่ไปรูที่2หรือรูกลางครับ และสุดท้ายครับ เสียบมันลงมาอีก ที่รูสุดท้าย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ใช้งานได้ สมมุติถ้าเราล็อกไปแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ปลายสาย มันยาวไป เราปิดได้แกะออกมาอย่างนี้งัดขึ้นมาคุณคงเคยเรียนแล้วล่ะวิธีเอา weight belt ออก นะครับ เราสามารถปรับวิธีปรับได้ยังไงบ้างก็ดันหัวขึ้นมาก่อนครับ แล้วเราก็ดันดึงมันลงมาย้อนมันออกมาครับแล้วก็ดึงสายแล้วก็ดึงขึ้นไป แล้วเราก็เสียบมันลงไปใหม่ ง่ายไหม มันก็ดูไม่ยากนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราต้องการจะเก็บปลายมันย้อนมันกลับมา ตรงนี้มาใส่รูที่1อีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนสายคู่อย่างนี้ หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่คุณเคยเห็นทั่วๆไปนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ โอเคไหม ทีนี้ผมก็จะแกะมันออก แกะก็ย้อนมันออกครับง่ายๆ เวลาประกอบสายอย่าเป็นคนขี้เกียจนะครับเพราะถ้าขี้เกียจทำมันจะทำไม่เป็นนะ ต่อมาผมบดมาแล้วหัวที่1นี่คือหัวที่2สังเกตรู1รู2รู3ไปอยู่ริมนู้นเลยครับอย่างนี้ทำไงครับ เสียบขึ้น จึ๊บ เสียบลงมันมีอยู่แค่นี้ไม่เสียบลงก็เสียบขึ้นลองทำดูนะครับ เสียบลงสู่รูสุดท้ายเสียบขึ้น ฟึบ ไปอย่างนี้ มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับจะใช้งานเลยก็ใช้ได้มันไม่หลุดออกมาหรอกหรือคุณอยากจะปรับมันอีก เหมือนที่ทำก็ย้อนสายมาลงมาแล้วก็ดึง ในตำแหน่งที่คุณต้องการ นะครับบางที weight belt หนึ่งอันเราใช้กับคนหลายๆคนอาจจะมีการปรับบ่อยๆ พอได้ตำแหน่งเสร็จแล้วคุณอยากจะเก็บย้อนมันกลับมา ก็มาลงที่รูแรกครับ วิธีจะลงรูแรกทำยังไง เราต้องงัดไอ้ตัวนั้นออกมาก่อน แล้วก็เสียบลงไปที่รูแรก ประมาณนี้ครับ ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหา เพราะมันไม่สลิปไหลลงมาหยุดอยู่แล้ว แล้วเราก็ล็อก เสียบเข้าไป กดล็อกให้สุดให้มันดังแป๊ก ให้มันรู้สึกว่าล็อกได้ โอเคไหม เวลาแกะก็เหมือนเดิม ตามที่เรียน มือเดียว โยนขึ้นบนเรือ ไม่ยากนะครับ หรือถ้าใครงง ลองทำดูฮะ แกะออกมาดูแล้วลองทาบดู มันเหมือนอันไหนของผมที่ผมสาธิตให้ดูมั่ง ก็ลองทำตามนั้นครับ weight belt ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่วิธีการเนี่ย มันไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะครับ อยากใส่ประกอบจากประสบการณ์ หลายๆคนก็ไม่ได้ประกอบแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าผมทำดีที่สุดนะ มันเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมใช้ แล้วผมก็ใช้วิธีเนี้ยสะดวกดี แล้วผมก็สอนนักเรียนก็ใช้วิธีนี้แหละ มันก็ง่ายดีนะครับ มันก็ดู สบายๆดี เท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจยังไงก็ สินค้าก็ราคาก็จะลงไว้อยู่ข้างล่างนะครับ สนใจสินค้าก็ติดต่อเข้ามาได้ วันนี้ขอบคุณมากครับ